สวัสดีครับกับช่อง YouTube นะครับ สุพจน์ เกษตรทรัพย์สินนะครับ ช่องที่แบ่งปันความรู้งานซ่อมสีรถยนต์ภาคสนามจริงเล่นจริงเจ็บจริงเงาจริง ไหลจริงเงาจริงนะครับ กับผมนะครับตีอินเตอร์นะครับ อัปเดตนะครับ ผมอยู่ที่อู่ Colorful Garage นะครับ บางคูวัดนะครับปทุมธานีนะครับ วันนี้นะครับเอาความรู้สั้นๆนะครับ แต่เป็นเรื่องที่มองข้ามไม่ได้เลยนะครับนะครับ เพื่อนๆเคยเจอ ไม่แน่ใจว่าเคยเจอหรือเปล่านะ แต่ผมอะเคยเจอ แต่ว่าไม่ใช่เป็นงานของผมนะครับ เป็นงานของเพื่อนนะครับแต่ผมก็เก็บมาเป็นความรู้นะครับ เรารู้ไหมครับว่าสติกเกอร์นะครับ เราไม่พูดถึงสติกเกอร์ที่ติดใหม่ๆนะครับ รอยสติกเกอร์ที่ติดบนรถนะครับ ถ้าเป็นรอยสติกเกอร์ที่ติดเก่ามีอายุนานแล้วเนี่ยแบบแบบสติกเกอร์ที่ลอกออกมาเนี่ยแตกลายงาเลย อย่าไว้ใจนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับ มันขึ้นรอยสติกเกอร์เลยนะครับ มันถ้าเราพ่นไปโดยไม่พ่นพื้นหรือลูบน้ำกะเอาแบบโอ้โหง่ายๆหมูๆนะครับลูบน้ำไปนะครับ มันขึ้นเลยนะครับ เป็นขึ้นรอยสติกเกอร์ตัวนั้นๆเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวการ์ตูน ตัวมังกร ตัวอะไรโดเรมอนหรืออะไรมันจะขึ้นเป็นวงให้เลยนะครับ ทั้งๆที่เราลูบน้ำไปแล้วมันก็ไม่สะดุด มันก็เป็นเรื่องแปลกนะครับ ก็เป็นเรื่องแปลกนะครับ ผมก็เก็บมาเป็นความรู้นะครับ ก็เป็นงานเพื่อน แต่ว่าผมจำได้ว่าครั้งนั้นเนี่ย พอพ่นเพื่อนเพื่อนพ่นออกมาแล้วเนี่ย คือผมเห็นเขาเอาสติกเกอร์ออกแล้ว แล้วก็ลูบน้ำดูมันก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ แต่ปรากฏว่าพอพ่นสีจริงไปอะไรไปเนี่ยจำได้ว่าเป็นสีขาวด้วยนะครับ เป็นฝากระโปรง ฝากระโปรงหน้า ฮอนด้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ Honda Civic เอฟ ดี หรือเปล่านะครับ เขาติดสติกเกอร์มานะครับ แล้วปรากฏว่าอ่าพอพอเอาออกแล้วเนี่ย ดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ เขาก็ลูบน้ำอะไรตามปกตินะครับ เก็บแผลบ้างเล็กน้อยฉีดแค่แผลนะครับ แล้วปรากฏว่าเอาไปพ่นสีจริงจำได้ว่าสีขาวด้วยนะครับ ปรากฏว่ามันขึ้นหมดเลย ไม่น่าเชื่อนะครับ ขึ้นเป็นรอยวงสติกเกอร์เลยอะตัวอะไรก็คือขึ้นตามนั้นเลยนะครับ ก็เอามาแบ่งปันกันนะครับ วิธีป้องกันนะครับ ก็ถ้ากรณีอย่างเงี้ยตรงเนี้ยในตำแหน่งเนี้ยนะครับเขาติดโลโก้มาใช่ไหมครับ ผมเป็นรอยโลโก้มาแล้วก็มีกาวสองหน้า กาวสองหน้าเนี่ยเพื่อนๆเชื่อไหมว่ากาวสองหน้านี่แทบแทบจะแห้งติดติดติดกับตัวรถเลยอะ่ะเหมือนจะแตกลายงาเหมือนจะแบบคือเหมือน คือถ้าเป็นพระสมเด็จนี่ก็รวยเลยอะ่ะนะครับ แตกลายงาแบบนั้นเลยนะครับ แล้วก็มีรอยสติกเกอร์อยู่นะครับ กรณีแบบนี้นะครับ ก็คือผมปั่นทิ้งเลย ผมปั่นทิ้งเลย แต่ผมดูแล้วว่าผิวอ่ามันไม่ได้มันไม่ได้เป็นอะไร นะครับเพราะเพราะเราเคยเจอประสบการณ์แล้วถูกไหมครับ เราทุกๆครั้งนะครับ บางครั้งบางทีเราไม่จำเป็นต้องเอาประสบการณ์เรานะครับ เราเห็นประสบการณ์ของเพื่อนนะครับ เกิดกรณีแบบนี้มานะครับ เราป้องกันก่อนเลยนะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าผมตีพื้นไปมันก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ แต่นี้ผมก็ปั่นเอาชัวร์ก่อน ผมปั่นหน้ามันทิ้งเลย นะครับ แล้วผมก็เอาไม้ไล่นะครับ เอาไม้รองนะครับ เพราะมันไม่ได้บุบอะไรนะครับ เอาไม้รองไล่ไล่ไม่ให้มันเป็นริ้ว นะครับ แล้วผมก็จะตีพื้น เอามาฝากกันนะครับ ก็เทคนิคง่ายๆ สั้น ๆนะครับ แต่มองข้ามไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเราปล่อยไปแบบนั้นและเราลูบน้ำไปแบบนั้น แล้วเราพ่นเลยนะครับ ถ้าเป็นรอยสติกเกอร์ที่ติดมาใหม่ไม่เป็นไร แต่ถ้าเป็นรอยสติกเกอร์ที่ติดมาแบบเก่าแก่แล้วเงี้ย รอยสติกเกอร์มันดูดนะครับ มันดูดนะครับพ่นออกมานี่เป็นเป็นวงรอยสติกเกอร์เลย นะครับ ก็เอามาฝากกันประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะติดกระดาษพ่นพื้นแล้ว นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ กับผมนะครับตีอินเตอร์นะครับ กับอู่ Colorful Garage บางคูวัดบริหารงานโดยเถ้าแก่พีน สวัสดีครับ ไปแล้วครับ